ไอทีไม่ใช่เรื่องยาก Digital Age
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Digital Age กับสองกนิกาโสภักดี พร้อมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กับโลกออนไลน์ที่จะทำให้ ไอ ที ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ วันนี้สองมีเรื่องราวในการสร้างแรงบันดาลใจและแรงผลักดันมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ช่องทางออนไลน์นอกจากจะช่วยให้เราติดตามข่าวสารได้เร็วขึ้นแล้ว ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่อีกด้วยค่ะ
น้องตุลหรือตุลานันท์ นรเศรษฐ์พิศาล เป็นหนึ่งในไอดอลจาก Life Good Channel ของ แอล จี ค่ะ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ เอ็มไทย ดอท คอม ค่ะ ปัจจุบันน้องตุลมีวงดนตรีกับเพื่อนอีก ห้า คน ในชื่อว่า Viva Pop Opera ค่ะ ซึ่งเป็นแนวเพลงป๊อปผสมกับโอเปร่าที่เน้นการฟังง่ายและสบายค่ะ รวมถึงยังได้มีการทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ อย่างประเทศแอฟริกาใต้และซิมบับเวอีกด้วยค่ะ น้องตุลบอกกับทางรายการว่า ตนรู้สึกภูมิใจที่ได้นำความสามารถจากการเล่าเรียนมาเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ให้คนอื่นได้เห็นค่ะ เหมือนได้เป็นตัวอย่างหรือแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นถึงความสามารถและทักษะว่าสิ่งที่ทำนั้นน่าสนใจอย่างไรค่ะ ในขณะเดียวกันน้องตุลก็แสวงหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเช่นกันค่ะ โดยการดูคลิปวิดีโอบน YouTube ซึ่งน้องตุลจะหาคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งที่เรียนมา เช่นนักร้องโอเปร่าในต่างประเทศที่มีชื่อเสียง โดยน้องตุลจะเข้าไปดูการแสดงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการฝึกซ้อมให้ผลงานออกมาดีอีกด้วยค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของสี่หนุ่มสี่สไตล์ค่ะ ที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจากเหตุการณ์น้ำท่วมในปีที่ผ่านมา โดยเปิดร้านค้าออนไลน์ที่ชื่อว่าสี่สไตล์ค่ะ
ร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์เกิดขึ้นโดยมีสี่หนุ่มอย่างกระเป๋า นัท ไกด์ และต้อมค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านทั้งสี่หนุ่มบอกว่า ระหว่างเหตุการณ์น้ำท่วม พวกเขาทั้งสี่เกิดอยากออกอาการ Shopping ขึ้นมาค่ะ แต่ทุกเส้นทางถูกปิดล้อมหมด จึงเริ่มลองหาเสื้อผ้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ และเริ่มต้นแนวคิดที่จะเปิดร้านค้าขายเสื้อผ้าขึ้นตั้งใจจะขายสินค้าในรูปแบบที่ไม่ต้องลงทุนสูงค่ะ เพื่อเป็นการทดลองตลาดก่อน ซึ่งทั้งหมดก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ จึงไม่มีเวลามากนัก เลยตกลงกันจะใช้ช่องทางออนไลน์ เนื่องจากสะดวกและประหยัดงบประมาณอีกด้วยค่ะ โดยทางร้านจะมีสินค้าหลากหลายและครบครันค่ะ ซึ่งมีทั้งสินค้าแบรนด์เนมเกาหลี สินค้าจากจีน ญี่ปุ่น และไต้หวันค่ะ รวมถึงสไตล์ที่รวมความเป็นตัวตนของทั้งสี่เข้าไว้ด้วยกัน นอกจากนั้นทางร้านยังมีสินค้าพรีออเดอร์และสต็อกพร้อมส่งอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันร้าน C Style เปิดขายสินค้ามาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วค่ะ และเปิดแฟนเพจบน Facebook เพื่อใช้กระตุ้นการตลาด โดยจะแนะนำสินค้าใหม่ พร้อมลิงก์ให้ลูกค้าเข้าไปซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ทั้งสี่หนุ่มยังบอกกับทางรายการว่าร้าน ซี สไตล์ แฟชั่น ดอท คอม ได้รับรางวัลร้านค้าอันดับหนึ่งจากเทพ Shop of the Year สองพันสิบเอ็ด อีกด้วยนะคะ
เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น รวมไปถึงเรื่องของแฟชั่น การแต่งกายของคนรุ่นใหม่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอเทรนด์แฟชั่นจากต่างประเทศอีกต่อไป ลุกขึ้นมาค้นหาข้อมูลแฟชั่นที่ชื่นชอบผ่านทางอินเทอร์เน็ตดีกว่าค่ะ
มาเริ่มต้นที่เว็บไซต์แรกค่ะกับ Lookbook ที่มีดีไซน์ลักษณะของบล็อกที่ง่ายต่อการรับชมค่ะ แต่จุดเด่นที่สุดอยู่ที่ระบบฐานข้อมูลและระบบการค้นหาของตัวเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งคุณสามารถเลือกค้นหาสไตล์การแต่งตัวได้ง่าย โดยพิมพ์ชื่อของเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ลงบนช่องค้นหา เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เห็นสไตล์การแต่งตัวของนางแบบและนายแบบกันแล้วค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเว็บไซต์ค่ะ ซูเปอร์ฟิวเจอร์ ดอท คอม ค่ะ ที่นำเอาเรื่องราวของแฟชั่นมาผสมกับเรื่องท่องเที่ยวได้อย่างลงตัวค่ะ โดยมีการรวบรวมข่าวแฟชั่นและงานออกแบบที่น่าสนใจ ให้คุณเลือกค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวและร้านเก๋ๆจากเมืองชื่อดังทั่วโลกด้วยค่ะ พร้อมยังมีแผนที่แสดงที่ตั้ง จำหน่ายคู่มือในการ Shopping ของเมืองต่างๆ แบบออนไลน์อีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องแฟชั่นได้อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะกับเว็บไซต์ ชิคทูเพีย ดอท คอม ไม่ได้เป็นเพียงแค่เว็บไซต์ให้สมาชิกเข้ามาโพสต์รูปแฟชั่นสวยๆของตัวเองเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เว็บไซต์นี้ยังเปรียบเสมือนตลาดนัดแฟชั่นออนไลน์ที่ให้สมาชิกมาโพสต์ขายสินค้าแฟชั่นของตัวเองบนหน้าเว็บไซต์อีกด้วยค่ะ
ไอ ที ไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องง่ายที่คุณเข้าถึงได้ค่ะสำหรับวันนี้สองและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Money Channel ช่อง True Vision สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยนิตยสาร อีคอมเมิร์ซ